เสร็จแล้ว ไม่100%สำหรับ การเดินไฟแล้วก็ระบบ ไฟส่องสว่างภายในรถ นิสสันทีด้าคันนี้นะครับ อันนี้ก็จะ ให้ดูว่า ไอ้ไฟเพดานเนี่ยตรงเนี้ย แต่ก่อนรูมันนิดเดียวมันตีบมากนะแล้วทำให้เรา มืดอะคือมันไม่เห็นแสง นึกออกไหมครับว่ามันไม่เห็นแสง ตกกระทบที่มือแล้วก็บริเวณนี้ไม่เห็นเลย นะครับพอขยายเพิ่มเนี่ยมันก็ทำให้เห็นชัดขึ้นมาเยอะเลย แล้วก็ไฟส่องแก้วน้ำตรงนี้ แต่ก่อนก็ไม่เห็นนะ ทีนี้ก็สว่าง ดูเป็นบรรยากาศที่ น่าขับรถนะครับไม่มืดเกินไป นะครับแล้วก็ติดไฟ อันนี้เป็นพวกไฟถอยหลัง ติดเซ็นเซอร์ถอยหลังใหม่ แล้วก็พวกสวิตช์ไฟต่างๆ ตรงนี้ สวิตช์ไฟต่างๆมาอยู่ตรงนี้หมดเลย อันนี้ก็ ไฟเบรก แบบกระพริบนะครับ เวลาเราเหยียบเบรกจะให้มันกระพริบหรือไม่ให้กระพริบ ก็แล้วแต่เรา แล้วก็ปิดตรงนี้ไปมันก็จะไม่กระพริบ เวลา ตำรวจอยู่เนาะแล้วก็เวลากลางคืนก็ถ้าไม่เดินทางไกล ก็ไม่ต้องใช้นะฮะ ส่วนในไฟตรงนี้เป็น เซ็นเซอร์หลัง เป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังตัวเก่านะครับ ทีนี้ผมให้มันทำหน้าที่ตรงสปอยเลอร์หลัง เวลารถ หรือมอเตอร์ไซค์เข้ามาใกล้ในระยะ2 เมตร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 ครึ่งเนี่ยนะมันก็จะร้องเตือนมอเตอร์ไซค์ข้างนอก นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นไฟ220ครับ220ก็คือตรงนี้220 โวลต์เนี่ยเป็นปลั๊กไฟบ้านเสียบไฟบ้านได้ ตรงนี้ก็ มีไฟเพิ่มนะฮะเพิ่มอีก2ชุด เป็น USB ครับ ถ้าไม่ใช้มันจะได้ยินเสียงวีดเนี่ยนะผมตั้งใจให้มันได้ยินเพราะว่า มันต่อตรงจากแบตถ้าเราไม่ได้ยินบางทีเราลืม อันนี้เราปิดไปมันก็หยุดพวกนี้ก็เป็นไฟ daylight ไฟข้างหน้า นะแล้วก็ไฟส่องเท้า ไฟส่องเท้าเนี่ยจะทำงานเมื่อ เรา เลือก โหมดเปิดประตูธรรมดาเนี่ยสมมติว่าผมจะเปิดประตูใช่ไหม จะเปิดประตู ไฟส่องเท้านะครับ ก็จะมีทั้งของผม คนนั่งและด้านหลัง ด้านหลังก็เห็น นะครับ จริงๆมันก็เห็นนะ อันนี้คือด้านหลัง นะฮะทีนี้ไฟส่องเท้าเนี่ยมันจะลามไปถึงข้างนอกด้วย แบบนี้ ผมติดใต้ประตูไว้ เผื่อเวลาเราเปิดประตูแล้ว งูเงี้ยวเขี้ยวขอใช่ไหม อันตรายนะ อย่างนี้เราปิดไปละ เวลาเราปิดประตูไฟก็จะปิดนะครับ มืดเนาะ เรียบร้อย ทีนี้ด้านท้ายเนี่ยเวลามีใครเดินผ่านมา มันก็จะร้องเตือน นะครับ เตือน ถ้าไม่นั่นมันก็หยุด ไปใกล้มันไม่ได้ ทีนี้ ตัวดี ไอตัวดีสำรวจรถ นะฮะ ทีนี้เวลาเราเปิดประตูเนี่ยไฟก็จะ สว่างเห็นไหมครับ สว่างชัดเจน สวยงาม แสงก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะผมจะให้มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะเป็นคนขี้เบื่อ เนี่ยนะฮะเกี่ยวกับระบบไฟก็ ทำไปเท่านี้ใช้เงินก็ ไม่เยอะนะประมาณ500 บาทเองเชื่อไหม แล้วก็ไฟทุกดวง เปลี่ยนเป็น LED หมดเลยนะครับ แล้วก็นิดนึงเรื่องของ ระบบความปลอดภัยนะ เวลา กลางคืนเนี่ย เปิดปลดล็อกตรงนี้เห็นไหมฮะไฟมันจะ ติด เพื่ออะไรเพื่อ เวลาที่ เปิดท้ายริมถนนเนี่ยมันจะปลอดภัยขึ้นนะฮะคนก็จะเห็นเรา แล้วก็พวกสวิตช์ เราควบคุมได้ว่าจะให้มัน เปิดหรือว่ามันปิดระบบนี้ไป ก็แล้วแต่นะ เรียบร้อยฮะ พอมันปิดไฟมันก็ดับ แล้วก็ไฟเบรก แล้วแต่เรา อันนี้ผมเปิดให้มันติด อันนี้ผมมาปิดปุ๊บ ปิดตรงนี้ เบรกอีกทีหนึ่งไม่ติดละ เห็นไหมว่ามันไม่ติด หรือจะให้มันติดก็เปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์ ไฟกุนตีนนั่นเอง <laughs> นะครับ